สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงบุณยานุช โฉสูงเนิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านสุขังราษฎร์สามัคคี ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เข้าร่วมการประกวดการอ่านทำนองเสนาะรอบคัดเลือก กิจกรรม ยลศิลป์ ยินเสียง สำเนียงเสนาะ ครั้งที่ 1 ครูผู้ฝึกซ้อม คุณครูสิทธิพล โพธิ์สุวรรณรัตน์ อำนวยการฝึกซ้อมโดย ผู้อำนวยการนภัสดล ลิมปิเจริญ ขอเชิญรับชมและรับฟังค่ะ พระแลตามวามวับเมื่อลับเนตร ด้วยพระเวทวางจิตพิสมัย จะตามลมชมละเวง ก็เกรงใจ จะพันแปรแก้ไขฉันได้ดี แล้วนึกได้ในวิชาพฤทธาเทา จะลองเป่าปีประโลมนางชมศิลป์ ให้งามสันกลับมาได้พาที แล้วทรงปีเป่าเกี่ยวประเดี๋ยวใจ ต้อยตะริดติดตีเจ้าพี่เอ๋ย จะละเลยเร่ร่อนไปนอนไหน แออีอ้อยสร้อยฟ้าสุมาลัย แม้นเด็ดได้แล้วไม่ร้างให้ห่างเฉย